สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามาบ้างคะ กดหนึ่งให้หน่อยนะ เข้ามาแล้วกดหนึ่งให้แม่ค้าหน่อยค่ะ วันนี้มาขายสายคล้องแมสนะคะ เส้นละ 35 บาทนะคะ เข้ามาแล้วกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ สายคล้องแมสนะคะ เส้นละ 35 บาทค่ะ 3 เส้น 100 บาทส่งฟรีนะคะ ใครสนใจนะคะ CF มาได้เลย มีหลายลายมากเลยค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีค่ะ ฝั่งนี้จะเป็น เยลลี่นะคะ คล้ายๆขนมเห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ ลูกปัดนะคะ เป็นแบบลายขนมนะคะ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย ทุกคนคะ นี่ค่ะ เป็นลายพวกการ์ตูนนะคะ แล้วก็ขนม น่ารักมากค่ะ เส้นละ 35 บาทนะคะ ใครสนใจมาเข้ามาดูได้นะ อะไรอ่ะ มีสีดำไหมคะ อ๋อ สีดำมีค่ะ เส้นนี้เลย สองเส้นนี้นะคะ เป็นสายดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเปลือกหอยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็เป็นเจ้าหญิง นี่ เห็นไหม ก็ไม่โฟกัสหรอกทุกคน นี่ดู เส้นละ 35 บาทนะคะ ขอดูข้างหลังได้ค่ะ สักครู่นะ เออพวงไหนเอ่ยคะ พวงไหนคะ อ้าวหลุดพวงไหนคะ พวงนี้เหรอ พวงที่สาม เส้นที่สามใช่ไหมคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสายลูกปัดนะคะ อันนี้จะเป็นแบบดอกไม้นะคะ น่ารักน่ารักนี่เนาะ35 บาทเลยค่ะทุกคน จะส่งฟรีนะคะ อะไรอะขอพวงที่สีได้ค่ะ พวงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ โห ทุกคนค่ะพวงนี้น่ารักมากค่ะดูค่ะ สายคือสีเยอะมากเลยทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่น่ารักมากเลยทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย น่ารักมาก F สามเส้นค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ สามเส้นนี้เนาะ100 บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีหนู ตรงไหนอีกคะทุกคน สามเส้น100 บาทนะ ใครสนใจค่ะ CF ได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้น่ารักมากเลยทุกคน ดูดิ แล้วก็มีพวงนี้นะคะทุกคน พวงนี้อ่ะ มันจะเป็นประมาณแบบไข่มุกอะค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะดู อันนี้เป็นไข่มุกนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นลูกปัดดอกไม้นะคะ กิ๊บกิ๊บเก๋ๆน่ารักมาก เห็นไหมเอ่ย นี่น่ารักมาก CF 200 บาทค่ะ ได้เลยค่ะ6เส้นนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้เลยค่ะรบกวนลูกค้าทักแชทมาเลยนะ ใครสนใจอีกไหมคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายลงหน้าเพจเอาไว้ให้นะคะลูกทุกคนค่ะไปแล้ว